Thailand Smart Money จันทบุรีครั้งที่ 2 เชิญชวนพี่น้องชาวจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ดีไซน์ความมั่งคั่งในแบบคุณ ด้วยผลิตภัณฑ์และแคมเปญสุดพิเศษจากสถาบันการเงินชั้นนำครับ งาน Thailand Smart Money จันทบุรีจัดขึ้นที่เซ็นทรัลจันทบุรี โดยมีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี และนายรัฐกรอัสดรธีรยุทธ์ประธานเครือหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ย และบริษัท PA Printing House จำกัดร่วมเปิดงานนะครับ นายรัฐกรประธานจัดงาน Thailand Smart Money เปิดเผยว่า ในปีนี้ผู้จัดงานนำทัพสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศไทย พร้อมเต็มพิกัดในการนำบริการทางการเงิน การลงทุนครบวงจร ส่งตรงถึงที่แบบจัดหนักจัดเต็ม เพื่อโอกาสและทางเลือกแก่ประชาชน นักลงทุน และนักธุรกิจในจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดใกล้เคียง โดยความร่วมมือกับสถาบันการเงินทั้งแบงก์และนอนแบงก์ประกอบด้วย ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย บริษัทไทยประกันชีวิต บริษัทเมืองไทยประกันชีวิต บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต บริษัท FWD ประกันชีวิต บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทย บริษัท KWI ประกันชีวิต บริษัทอาคเนย์ประกันชีวิต กองทุนการออมแห่งชาติ มาร่วมกันจัดแคมเปญพิเศษคุ้มค่าครบวงจรในงานเดียว นำเสนอต่อพี่น้องชาวจันทบุรี ภายใต้แนวคิด Wealth Discovery ดีไซน์ความมั่งคั่งในแบบของคุณ จังหวัดจันทบุรีคือเมืองมหานครแห่งผลไม้เมืองร้อน ที่มีอุตสาหกรรมการผลิตผลไม้ และผลไม้แปรรูปเป็นจุดแข็ง ทั้งยังมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การผลิตอัญมณี การค้าชายแดนที่มีศักยภาพสูง มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คึกคัก การจัดงานครั้งนี้เป็นอีกช่องทางในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินชั้นนำ เช่นแคมเปญสินเชื่อเพื่อธุรกิจ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ ตลอดจนโปรโมชั่นเงินฝากสลากประกันชีวิตประกันภัย บัตรเครดิต อสังหาริมทรัพย์ และบัตรเครดิตเดบิต พร้อมคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการลงทุน เพื่อเป็นอีกทางเลือกในการดีไซน์ความมั่งคั่งของพี่น้องชาวจันทบุรี และจังหวัดใกล้เคียง
ของกรุงศรีนะคะในครั้งนี้ที่มาที่ Thailand Smart Money ที่จันทบุรี 2024 นะคะ ต้องบอกว่าบูธคอนเซปต์ของเราเนี่ยมาในธีมของ The Leading Sustainable and Regional in Digital Playground นะคะ ต้องบอกว่า The Leading Sustainable and Regional เนี่ยเป็นเรียกว่าแผนธุรกิจระยะกลางของกรุงศรีเลยก็ว่าได้นะคะว่าเราอยากจะเป็นธนาคารชั้นนำในภูมิภาคเอเชียนะคะเพื่อความยั่งยืน คราวนี้เนี่ยทำไมถึงเป็น Digital Playground เนอะเราอยากให้บูธของเราเนี่ยมีสีสันนะคะ มีความสนุกสนานเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึง บูธหรือว่าผลิตภัณฑ์ของกรุงศรีได้ง่ายขึ้นค่ะกิจกรรมที่เราขนมาให้ชาวจันทบุรีเนี่ยได้มาสนุกกัน ก็คือกิจกรรมเกมนะคะ เป็นเกมรูปแบบที่ให้ลองมาเล่นเป็นดิจิตอลเกมเนาะที่เรียกว่ากรุงศรี Go ASEAN and Go Green ก็จะเป็นเกมที่เราตอบโจทย์ของ direction ของแบงก์เรานะคะ ก็คือว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยร่วมรักโลกเนาะ concern เรื่องความยั่งยืน แล้วก็รู้ว่าศักยภาพของเราเนี่ยไปถึงประเทศในอาเซียนด้วยค่ะ
สำหรับบูธของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ในงานของ Thailand Smart Money ที่จันทบุรีนะคะ เรามีแคมเปญมากมายเยอะแยะเลยค่ะ ก็สำหรับโปรโมชั่นแรกนะคะสำหรับแบบ แคมเปญนะคะของภายใต้โครงการ Shield Life นะคะเราก็จะมีWhole Life นะคะมีเทอมและมี Universal Life นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็มีเป็นประกันสุขภาพนะคะที่ซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ จะเป็นประกันของ Elite Health Plus นะคะที่เหมาจ่าย 20 ล้านถึง 100 ล้านนะคะหรือว่าเป็น D Health Plus ที่เหมาจ่าย 5 ล้านนะคะสำหรับประกันโรคร้ายแรงนะคะ CI Perfect Care เนี่ยก็มีด้วยเช่นกันนะคะโปรโมชั่นนะคะก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะคะมาแวะนะคะชมที่บูธของเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะคะเรามีอะไรที่offer ให้มากมายเลยค่ะ
กอชนะคะเป็นกองทุนที่เพื่อให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระได้มีเงินออมไว้ใช้หลังเกษียณ คนที่จะออมได้เนี่ยจะต้องไม่มีประกันสังคมและไม่ใช่ข้าราชการนะคะก็จะเป็นคนกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระเพราะเราเป็นเสาหลักบำนาญเสาหลักที่3นะคะสำหรับด้านบำนาญทีนี้คนที่จะมา ออมที่บูธในวันนี้นะคะ3วันนี้ถ้ามาออมกับเรานะคะไม่ว่าจะออมตั้งแต่100บาทขึ้นไปจนถึง 30,000 บาทนะคะก็จะมีของขวัญของรางวัลให้ก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดของการออมก็ได้ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะรับราชการหรือมีประกันสังคมแล้วอยากจะเอ้ยฉันมีสิทธิ์จะซื้อหวยเกษียณอันนี้ได้ไหมอ๋อถ้าคุณพ่อคุณแม่ซื้อไม่ได้นะคะซื้อให้ลูกเลยค่ะเพราะว่ากอชเนี่ยรับสมัครตั้งแต่อายุ15ปีนะคะมันควรจะเป็นเงินเกษียณก้อนแรกที่คนไทยทุกคนควรมีนะคะ
ก็ของกรุงไทยเองนะณปัจจุบันเนี่ยเรามีการพัฒนาไปในเรื่องของดิจิตอลแล้วก็ product ต่างๆ เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ของจันทบุรีแล้วก็ตราดเนี่ยในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเราก็ยังมีพวกของสินเชื่อนะครับ สินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับ EEC นะครับสินเชื่อเกี่ยวข้องกับทางข้าราชการทั้งหลายนะครับ เรื่องของการรวมหนี้ต่างๆเนี่ยซึ่งจะเอามาเพื่อช่วยให้ความเป็นอยู่ของ ชาวจันทบุรีทั้งที่เป็นข้าราชการแล้วก็เป็นเอกชนทั้งหลายเนี่ยได้รับความสะดวกมากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็นอกนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ NPA ซึ่งเป็นทรัพย์รอการขาย ซึ่งเราได้มีการปรับปรุง แล้วก็ดูแลทรัพย์ที่มีคุณภาพสูงเนี่ยจัดไว้ ซึ่งในงานนี้เรามีโปรโมชั่นเรียกว่าโปรโมชั่นเหมาเหมา ถ้าซื้อ3แปลงนะครับไม่เกิน3ล้านบาทเนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆให้เนาะแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการให้บริการต่างๆ ในงานณวันนี้7-9เนี่ยเรามีบริการสุขภาพนะครับจากบริษัทในเครือต่างๆของเราที่เข้ามาให้การสนับสนุนไม่ว่าเป็นการตรวจสุขภาพนะครับเรื่องของประกันรถยนต์ประกันสุขภาพประกันของเด็กเด็กๆทั้งหลายนะครับ
นอกจากนี้ภายในงานยังจัดให้มีกิจกรรมประชาสัมพันธ์ร่วมเล่นเกมและชมการแสดงจากมัสคอตสุดน่ารักจากสถาบันการเงินที่ร่วมออกบูธและร่วมกิจกรรมลงทุนแลกลุ้นสำหรับนักลงทุนตลอดการจัดงานระหว่างวันที่ 7-9 มิถุนายนนี้ที่เซ็นทรัลจันทบุรีครับ